ความจริงเพราะนั่นคือแผ่นดินไทย
อ้าว การ มารวมพลังกัน
ค่ะ
ทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
คุณบอกว่าปราสาท
จะเป็น คนดีมารวมพลังกันพระพุทธเจ้าตรัสว่ารวมพลังกันเท่าใด
เป็นบรรพบุรุษ ก็คือโดนตาของกัมพูเชีย
ก็ มีชัยชนะมากเท่านั้นเท่านั้น
มาสร้างไว้
คนชั่วคนเลวคนที่สร้างความเดือดร้อน
คุณรู้ไหมในประเทศไทย
ให้กับ
มีปราสาทสำคัญสำคัญ
สังคมประเทศชาติก็จะพ่ายแพ้มากเท่านั้นเท่านั้น
ที่มีมานานแล้วกว่า60 แห่งทั่วประเทศ
นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย นะ ตอนนี้ก็มีคนชั่วใช่ไหมที่
ตั้งแต่กาญจนบุรีสิงห์บุรี
ลุกลานผืนแผ่นดินไทยก็คือรัฐบาลและทหารกัมพูชานะที่ลุกลานผืนแผ่นดินไทยอยู่
ลพบุรีโคราชสุรินทร์สระแก้ว ศรีสะเกษอุบลราชธานีชัยภูมิ
โดยมีไส้ศึกในประเทศไทยพวก
มีมากมายหลายปราสาทกว่า60 ปราสาท
นักการเมืองชั่วในประเทศไทย นะที่
หานี่
นั่นเป็นอารยะ
ร่วมไม้ร่วมมือกันอยู่นะมันก็เลย
ดั้งเดิมที่
เกิดปัญหาขึ้นนะ
มีการสร้างมาตั้งแต่ยังไม่มีประเทศ
มีผลประโยชน์ร่วมกัน นะ แบ่งปันผล
เห็นกล้องไหมหา
กัมพูชา
ประโยชน์ไม่ลงตัวจัดสรรไม่ลงตัวก็เกิดปัญหา
กล้องหากล้องโอเค
ประเทศไทย
ขึ้นนะนั่นแหละ
มีพี่น้องประชาชนคนไทยมีภาษาไทย
เข้ามา ลุกลานผืนแผ่นดินไทยเพราะว่ารัฐบาลไทยก็อ่อนแอ
ใช้ภาษาไทยมานานแล้ว
นะนั่นแหละ
กัมพูชาไม่มีภาษา
อ่อนแอ แล้วก็โอ้
เลยเอาภาษาขอมมาใช้
คิดดูสิ ทหารกัมพูชาเนี่ยบุกไทยก่อน
ภาษาขอมไม่ใช่ภาษากัมพูชา
ยิงไทยก่อนยิงโรงพยาบาลยิงประชาชนไทยผู้บริสุทธิ์
ฉะนั้น ฝากสมเด็จฮุนเซน
นี่ก็คือ สิ่งที่เราโดนนะ
ฮุนมาเน็ต
เราก็โดนสิ่งเหล่านี้แหละ
วันนี้
โดนประชาชนไทยผู้บริสุทธิ์เนี่ย
คุณรับใช้
นะก็เป็นปัญหาอยู่อย่างนี้
ประเทศมหาอำนาจ
นะ อย่างนี้เป็นต้น
เพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้น
นะ เขาโอ้โหลุกลานผืนแผ่นดินไทยแล้ว
ไม่ใช่ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนกัมพูชา
ยังมาวางระเบิดอีก
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น
ผิด อนุสัญญาออตตาวาอีก
คุณยังละเมิด
นะ วางทุ่นระเบิดอันนี้ก็ผิดอนุสัญญาออตตาวาอีก
รัฐธรรมนูญของกัมพูชาเสีย
แล้วเขาก็ผิดอนุสัญญาเจนีวาเพราะยิงโรงพยาบาลยิงประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต
เอง ตามมาตรา 2 มาตรา 53
อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือ
คุณเขียนกันเองว่าไม่ให้รุกรานเพื่อนบ้าน
อาชญากรสงคราม นะเขาเป็นอาชญากรสงคราม
ไม่ให้ไป
นะที่เขา
วุ่นวายก้าวก่ายกับเพื่อนบ้าน
ลุกลานมา ทำลาย
คุณเขียนเองแต่คุณกำลังลงมือเองในการ
ประชาชนไทยแล้วประชาชนไทยต้องอพยพกันเป็นเรือนแสนเลยอ่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะเดือดร้อนกันอย่างหนักเลย
ขัดรัฐธรรมนูญ ฉะนั้น
เสียงด้วย
นะอย่างนี้เป็นต้นนะ
วันข้างหน้า
นี่แหละที่เขาลุกลานผืนแผ่นดินไทยของเรา
คุณก็จะอยู่ไม่ได้ในประเทศกัมพูชา
โดยที่ นะ
เชกเช่นเดียวกัน
ทหารไทยของเราก็สู้สุดหัวใจสู้สุดชีวิตเลย
กับประเทศไทย ใครที่ขัดรัฐธรรมนูญ
ที่จะปกป้องอธิปไตยไทยและก็
ใครที่ขายชาติ
ปกป้อง ชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทยก็มีการสู้กันสุดชีวิตเลย
ขายแผ่นดิน ก็ไม่สามารถที่อยู่ในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับพี่น้อง
นะแล้วก็กำลังที่จะ ได้ชัยชนะกำลังได้เปรียบในสงครามกำลังที่จะ
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น
รบเอาผืนแผ่นดินไทย
คนไทย
กลับคืนมา
ไม่ได้
ที่จะเข้าไป
ใจไม้ไส้ละกรรม
ควบคุมผืนแผ่นดินไทยทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นนะ
คนที่เป็นคนป่วย
เหลือที่ปราสาทตาควายที่ยัง
ชาวกัมพูชา มารักษาที่โรงพยาบาลรัฐ
เหลืออีกนิดนึง ที่จะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นนะ
เราก็รักษา
ก็ปรากฏว่าพวกนักการเมืองชั่วรัฐบาลไทยก็รีบไปเจรจา
แต่ไม่ใช่ว่า จะขนคนจากกัมพูชามารักษาในประเทศไทยเพราะคุณทำร้ายพี่น้องประชาชนต้องบาดเจ็บล้มตายผู้บริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บล้มตายพี่น้องประคนชาวไทยอยากจะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องเกิดการประสานกันกับทางทหาร ทาง สภาทาง ประชาชนไทย
ไหมเอาถือ
นะ
ยอม
ได้
ต้อง
หรือ
ไหม
ร่ว มีการประสาน
ยังไงครับ
ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่แต่ว่า
งานกันก่อน นะว่า
บ้านพังไปทั้งหลัง
สถานการณ์เป็นอย่างไรสามารถ
โรงพยาบาลคุณก็ยิง
ยึดครองพื้นที่คุมพื้นที่ได้เรียบร้อยหรือยังอย่างนี้เป็นต้นนะ
ปั๊มน้ำมันคุณก็ยิง ถ้ายอมให้คนเหล่านั้นที่ทำร้ายประชาชนคนไทย
ก็ต้องมีการประสานงานกัน ตอนนี้ไปรีบทำข้อตกลงกันก่อนเนี่ย
มารักษาในผืนแผ่นดินไทยพี่น้องจะยอมไหมครับ
เพราะอะไร ทำอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ยอมไหมครับ
จริงๆแล้ว ควรจะบอกเขาว่าจะต้องมาหารือกัน
ยอมไหมครับ
กับทหารกับประชาชนกับ
ก็ถือโอกาสทักทาย
ประเทศไทยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อนเพราะว่าประชาธิปไตยนั้น
พี่น้อง ประชาชนรวมพลังแผ่นดิน
ต้องหารือกันใช่ไหม ถ้ามาหารือกันก่อน
ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อธิปไตยไทยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ที่กำลัง
อาจารย์คะขออนุญาตไปตรงนั้น
ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งจะไปตัดสินได้
ไหมคะจะได้หลบเสียง <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะอาจารย์หมอเขียวได้หลบเสียงค่ะ หลบเสียงลำโพงด้วยค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ พี่เกียรติถ่ายรูปหน่อย
อ้าว
ไปเกียรติหน่อยไป
ค่ะ
จะถ่าย
เกียรติถ่ายรูปหน่อย คนหล่อคนหล่อ
อ้าวสู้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 
ค่ะตอนนี้อาจารย์หมอเขียวก็มาถึงที่ บริเวณกองทัพธรรมแล้วนะคะตอนนี้พี่น้องมาขอถ่ายภาพกับอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไป
อ้าวเวลาช่วงบรรยากาศรายงานความจริง
อันนี้ถึงอากาศจะร้อน ค่ะค่ะอาจารย์คะ
บรรยากาศก็รายงานความจริงกัน
อยากขอโอกาสอาจารย์ต่อ
เมื่อกี้เราก็ไปยืนอยู่หน้าลำโพงนะ
ใช่ค่ะกล่าวขอขมา
ตะโกนแข่งกับลำโพงอยู่ไม่รู้ใครจะแน่กว่าใคร เราก็ไม่มีลำโพงเล็กของเราเนาะ เราก็ไม่ฉลาดนะเตรียมลำโพงเล็กมาสู้ว่า
ป้ามีโทรโข่งมั้งคะ
เราพูดข้างในดีกว่านะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนเดินไปเดินมาจะได้สะดวก
มีคนจากอาจารย์คะเขาขอถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป ทุกบรรยากาศรายงานความจริงนะคะ
ตอนนี้ให้ใครถ่ายให้
ตอนนี้นะคะอาจารย์หมอเขียวนะคะตัวแทนกองทัพธรรมค่ะก็มาถึงพื้นที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะคะอาจารย์ก็เป็นที่ เคารพของพี่น้องแพทย์วิถีธรรมกองทัพธรรมนะคะก็ อาจารย์พาพวกเรานะคะมารวมพลังสืบสาน พระศาสนางานการเมืองบุญนิยมค่ะเราต้องมาช่วยกันปกป้องแผ่นดินเราให้พ้นจากคนชั่วนะคะที่กำลังครองอำนาจครองเมืองอยู่ในขณะนี้นะคะ
นี่แหละนะจริงๆแล้วก็ทางรัฐบาลเองก็ทำไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ที่ไปหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขจริงๆแล้วมันต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องจัดการกับคนที่ทำผิด
ค่ะ
ความผิดตัวอนุสัญญาเอาว่าวางทุ่นระเบิดใช่ไหมอันนี้ก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมคนทำต้องรับผิดชอบแต่เขายิงก่อนเขาก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหม
ค่ะ
เขายิงประชาชนผู้บริสุทธิ์ยิงโรงพยาบาลโรงเรียนเขาก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมไม่ใช่จะปล่อยความรับผิดชอบไป เขาเป็นอาชญากรสงคราม นะเป็นฆาตกรสงครามเขาต้องรับผิดเขาต้องรับผิดชอบไม่ใช่หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
นะและจริงๆก็ต้องหารือกับทางทหารทางสภาทางประชาชน ต้องมีมติ ของประชาชนว่าประชาชนจะมีความคิดเห็นอย่างไรใช่ไหมก็ต้องมีประชามติเรื่องอธิปไตยของชาติอย่างนี้เป็นต้นนะต้องทำมาหารือกันก่อนอันนี้รีบหยุดยิงทั้งที่ ทหารตำรวจไทยก็กำลังได้เปรียบในสงครามกำลังที่จะ เข้าไปควบคุมพื้นที่ที่เป็นพื้นที่อาณาเขตของประเทศไทยแผนที่1:50,000เส้นเขตที่ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านได้ทำเอาไว้นะก็ต้องยึดครองให้ได้เรียบร้อยใช่ไหมในอาณาเขตของเราที่ข้าศึกบุกเข้ามาเราต้องผลักดันออกไปให้ได้ก่อนใช่ไหมยึดครองผืนแผ่นดินให้ได้ก่อนแล้วค่อยทำการเจรจาอันนี้ ยังไม่เรียบร้อยเลยยังเหลือบริเวณปราสาทตาควายบางส่วนอยู่แต่ทหารก็ทำได้ดีนะทำได้อย่างดีเลยเราไม่โทษทหารตำรวจเลยนะท่านทำได้ดีแล้วทำได้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีอย่างกล้าหาญที่จะปกป้องอธิปไตยไทยและความอยู่เย็นเป็นสุขของประเทศไทยทหารท่านทำได้ดีอันนี้ท่านทำได้อย่างดีเลยอย่างน่าชื่นชมอย่างน่าเคารพน่าให้กำลังใจน่าขอบคุณอย่างยิ่งเลยทหารและตำรวจท่านทำได้ดีหรือผู้ที่เกี่ยวข้องก็ทำได้ดีแล้วนะครับอันนี้ท่านไม่ได้มีความผิดใดๆเลยนะความผิดมันอยู่ที่นักการเมืองชั่วมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือไม่ถึงได้ทำอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่าถ้าทหารไทยยึดครองได้หมดแผ่นดินนั้นเป็นของแผ่นดินไทยทั้งหมดมันก็มีผลไปจนถึงอาณาเขต ในทางทะเลของไทยด้วยใช่ไหมมันก็จะเป็นของไทยไง พอเป็นของไทยไอ้นักการเมืองชั่วมันก็ไม่มีสิทธิ์ไงเพราะว่าคนไทยตอนนี้เนี่ยเข้มแข็งแล้วขึ้นมาช่วยกันปกป้องผลประโยชน์ของผืนแผ่นดินไทยใช่ไหมของทรัพยากรไทยเพื่อคนไทยไงไอ้พวกนักการเมืองมันก็จะไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้ากัมพูชาเนี่ยใช่ไหมถ้ากัมพูชาได้ประโยชน์นี่พวกนักการเมืองชั่วยังจะไปหัวกันได้ใช่ไหมถ้ากัมพูชาเนี่ยเขามีสิทธิในอาณาเขตเนี่ยมันก็ยังพวกนักการเมืองชั่วในไทยก็ยังจะไปร่วมกันได้เพราะว่าพวกนักการเมืองกัมพูชาเขาเห็นแก่ตัวใช่ไหมมันก็จะไปสามารถมีผลประโยชน์ได้ใช่หรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะนักการเมืองไทยมันเลยหาวิธีการทุกอย่างที่จะขัดขวางทหารตำรวจในการปกป้องอธิปไตยไทยนะแล้วตรงนั้นน่ะนอกจาก ทรัพยากรต่างๆนะของไทยที่เป็นทรัพยากรบริเวณทะเลเนี่ย ที่ ต่างชาติต่างๆก็อยากได้พวกนักการเมืองนายทุนทั้งในทั้งต่างประเทศก็อยากได้กันนะอย่างนี้เป็นต้นที่จะแย่งกันนี่นะบริเวณชายแดนนั้นก็มีผลประโยชน์เยอะแยะไปหมดเลยนะการตัดไม้เถื่อนบ้างค้าขายยาเสพติดบ้างของเถื่อนต่างๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างพวกที่เกี่ยวข้องกันอยู่บริเวณนั้นนะพวกชั่วๆทั้งหลายเนี่ย รวมทั้งพวกนักการเมืองสองประเทศได้ประโยชน์เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นการเข้าไป ควบคุมพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยมันกระทบพวกชั่วนี่ทั้งหมดเลยนะรายเล็กรายใหญ่กระทบไปหมดเลยอ่ะมันจึงเกิดการต้านทหารตำรวจไทยอย่างเต็มที่เลยไงพวกนี้จึงต่อต้านกันเต็มที่เลยเพราะว่าเพื่อที่จะ กอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวเขาเขาไม่ต้องการให้เกิดผลประโยชน์ต่อส่วนรวมไงนี่คือหัวใจสำคัญ แม้แต่เรานัดการชุมนุมวันที่2 สิงหาคม 68 นี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือวันนี้ที่เราอยู่กันตรงนี้เนี่ยนะยังถูกขัดขวางเยอะแยะไปหมดเลยนะเขาก็พยายามขัดขวางพยายามต้านกันเยอะแยะไปหมดเลยเชื่อไหมเรามารวมพลังกันให้กำลังใจทหารตำรวจ และท่านที่ทำงานอยู่ชายแดนรวมทั้งประชาชนเนี่ยแล้วเราก็จะรวบรวมข้าวของที่จำเป็นไปช่วยเหลือทั้งทหารตำรวจแล้วก็ประชาชนที่อยู่ชายแดนน่ะยังถูกขัดขวางเลยนะเนี่ยมีการประสานที่จะเอารถทหารมารับนี่พวกนักการเมืองยังขัดขวางเลยไม่ให้เอารถทหารมารับ นี่เราต้องไปเช่ารถจากจุดอื่นไปมันตามไปขวางอีกไม่ให้รถที่มาขนของเนี่ยมาขนของจากตรงนี้ไปให้ทหารดูว่าความเลวของนักการเมืองชั่วนะ มันชั่วจริงๆเลยเอาขนาดนั้นเลยนะ คนเราก็สุดท้ายก็มีคนกล้าจนได้แหละมีคนที่เขาจะ อาสาที่จะมาขนข้าวของให้เรานี่นะเขาก็เป็นคนกล้าทำเพื่อชาติอ่ะนักการเมืองจะไปขวางขนาดไหนเขาก็สู้อ่ะเขาไม่ยอมอ่ะเขาต้องอาสาที่จะมาขนข้าวของวันนี้ไปให้กับทหารคิดดูนะดูความเลวของพวกนักการเมืองนะเลวจริงๆไม่ใช่ธรรมดาเลวสุดๆแล้วขนาดเราจะไปช่วยทหารตำรวจที่อยู่ชายแดนเอาไปช่วยประชาชนมันยังขวางเลยอ่ะ ดูความเลวของนักการเมืองชุดนี้นะ มันเลวสุดๆแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้นทหารเขาจะรบชนะก็รีบ นะพอสั่งการทหารไม่ได้ก็นู่นไปหาต่างชาติออกมากดดันให้หยุดนะหยุดการรบหยุดการเอาผืนแผ่นดินไทยหยุดการครอบครองผืนแผ่นดินไทยคืนมาน่ะหยุดการปฏิบัติหน้าที่ของทหารตำรวจที่จะเอาผืนแผ่นดินไทยกลับคืนมานี่คือความเลวของพวกนักการเมืองชั่วที่ได้มีผลประโยชน์ร่วมกันครับตอนนี้เขาขัดขวางทหารทุกวิถีทางยกเว้นอะไรที่ขัดขวางไม่ได้ก็ทำท่าเสริมหนุนสนับสนุนปากก็พูดไปงั้นน่ะเสริมหนุนสนับสนุนแต่พฤติกรรมนี่นะ ประชาชนหรือทหารตำรวจที่เขาเกี่ยวข้องหรือประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบอยู่แล้วเขาเก็บข้อมูลเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบอ่ะที่มันชัดเจนนี่คือแม้แต่รถทหารที่จะมารับนี่ยังไม่อนุญาตเลย นักการเมืองนี่เข้าไปขวางไปเลยเราคิดดูสิ นี่คือความเลวของนักการเมืองขนาดเขาจะไปจ้างเอกชนมันไปขวางเอกชนอีก นักการเมืองชั่วนี่ไปขวางเอกชนอีกไม่ให้มารับข้าวของจากประชาชนดูความเลวนะดูความเลวเอาขนาดนั้นเลยนะนี่แหละจนเราก็พยายามที่จะหาว่ามี จุดใดมีท่านใดที่จะอาสา ยอมที่จะมารับกล้าที่จะมารับเอาข้าวของจากประชาชนไปนะถึงได้มี ประชาชนที่เขาผู้ประกอบการที่เขารักชาติรักแผ่นดินเขาก็ยินดีนะที่จะมารับเอาจากประชาชนเพื่อไปส่งให้ทหารแล้วก็ตำรวจแล้วก็ประชาชนที่อยู่ใน แนวชายแดนอย่างนี้เป็นต้น นี่เราจะพบว่าเราเจอทั้งศึกนอกศึกในนะศึกนอกก็นะรัฐบาลทหารกัมพูชานะกำลังลุกลานไทยโยศึกในก็ไอ้พวกรัฐบาลชั่วเนี่ยก็ขัดขวางการปกป้องอธิปไตยปกป้องนะชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนอย่างเต็มที่เลยนะมันก็ขัดขวางสุดชีวิตมาเท่าที่มันทำได้พร้อมจะเสียผลประโยชน์นะนี่คือเขาจะเสียผลประโยชน์อ่ะเขาก็ขัดขวางสุดฤทธิ์สุดเดชตอนนี้สุดชีวิตเขาเหมือนกันแต่อะไรเขาขวางไม่ได้มันแจ้งเกินไปชัดเกินไปเขาก็ทำท่าสนับสนุนสู้สู้สู้อย่างนั้นนะแต่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหเก็บมีดไว้ข้างหลังพร้อมเสียบตลอดเวลาเลยนะเราเจอทั้งศึกนอกศึกในนะตอนนี้นะรวมทั้งต่างชาติที่พยายามแทรกแซงด้วยดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องรวมพลังกันพระพุทธเจ้าตรัสว่าสถานการณ์อย่างนี้ สถานการณ์อย่างนี้นะคนไทยต้องรวมพลังกันให้ได้มากที่สุด คนไทยที่เป็นคนดีผู้รักชาติรักแผ่นดินต้อง รักอธิปไตยชาติรักความปลอดภัยในชีวิตเลือดเนื้อทรัพย์สินของประชาชนเรียกว่ารักชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนั้นต้องมารวมพลังกันให้ได้มากที่สุดพระพุทธเจ้าตรัสว่าวิธีการต่อสู้กับคนเลวที่เลวร้ายที่สุดมีฤทธิ์มากที่สุดอย่างนี้ นะจะต้องคนดีทุกภาคส่วนต้องหลอมรวมพลังกันให้ได้มากที่สุดสมัครสมานสามัคคีกันให้ได้มากที่สุด อย่างวันนี้ต้องมาหลอมรวมพลังกันนะที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะมาหลอมรวมพลังกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเพื่ออะไร เพื่อส่งกำลังใจให้กับคนดีทุกภาคส่วนตั้งแต่คนดีที่เป็นทหารตำรวจนะแล้วก็ ท่านที่อยู่แนวหน้านะ ข้าราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆจิตอาสาต่างๆที่อยู่แนวหน้าที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทยอยู่รบกับข้าศึกหรือว่าปกป้องอธิปไตยไทยท่านจะได้มีกำลังใจในการทำหน้าที่แล้วเราก็ส่งข้าวของที่เป็นประโยชน์ที่จำเป็นนั้นเสริมหนุนทั้งตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่แล้วก็ประชาชนที่อยู่แนวหน้าแนวหน้าก็จะได้มีกำลังใจ ในการปกป้องอธิปไตยไทยนะแล้วก็ในการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติในขณะเดียวกันก็จะเป็นกำลังใจให้กับท่าน ที่เป็นคนดีที่อยู่ตามองค์กรต่างๆที่ทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่ตามกฎหมายตามสังคม ตามกฎสังคมท่านที่เป็นคนดีท่านจะทำหน้าที่ของท่านในการต่อต้านคนชั่วตามกฎสังคมท่านที่ทำหน้าที่ตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดๆท่านก็จะทำหน้าที่ของท่านเพราะว่ามีคนดีมีแรงใจจากคนดีมาปรากฏตัวท่านจะรู้สึกว่าท่านก็มีกลุ่มคนดีนั้นเป็นแบ็คอยู่เสริมหนุนอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะท่านจะมีกำลังใจในการทำหน้าที่ของท่านในการปราบฤทธิ์ชั่วของคนชั่วทางกฎหมายทางกฎสังคมแล้วก็ในการส่งเสริมคนดีแล้วพระเจ้าก็ตรัสนะในอปริหานิยธรรมถ้าคนดีมารวมกันมากเท่าใดเท่าใดจะมีพลังที่เป็นชัยชนะต่อชั่วมากเท่านั้นเท่านั้นคนชั่วจะพ่ายแพ้มากเท่านั้นเท่านั้นคนดีชนะมากเท่านั้นเท่านั้นและถ้ามีคนชั่วที่คิดพูดทำไม่ดีที่มันกระทบ มีผลกระทบเป็นผลเสียต่อคนดีซึ่งตอนนี้มันก็กระทบอยู่แล้วยิ่งเป็นคนดีที่รวมพลังกันถ้าคนชั่วนะคิดพูดทำสิ่งใดที่มันเป็นผลเสียต่อคนดีเนี่ยนะ คนชั่วจะได้รับวิบากร้ายอย่างหนักยิ่งกว่าโจรหัวโจกก็คือหัวหน้าโจรเนี่ยนะทำความพินาศให้กับหัวหน้าโจรโจรหัวโจกกับโจรหัวโจกที่ทำความพินาศให้แก่กันและกันทำทุกข์ทำความเดือดร้อนทำลายกันและกันเนี่ยนะคนที่ทำไม่ดีกระทบต่อคนดีนั้นจะมีวิบากร้ายยิ่งกว่า จะมีวิบากร้ายยิ่งกว่าคนที่เล่นการพนันแล้วหมดเนื้อหมดตัวอีกพระพุทธเจ้าว่างั้นนะวิบากร้ายจะหนักกว่าอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าคนดีเนี่ยมารวมพลังกันได้มากเท่าใดเท่าใดนะก็จะทำให้คนชั่วนั้นพินาศไปหายนะไปพ่ายแพ้ไปมากเท่านั้นเท่านั้นยิ่งกว่าโจรหัวโจกนะทำลายโจรหัวโจกให้พินาศยิ่งกว่าคนเล่นการพนันหมดเนื้อหมดตัว ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยนั่นแหละคนชั่วจะพ่ายแพ้พินาศไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ความอยู่เย็นเป็นสุขของคนไทยความมั่นคงของประเทศไทยความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนไทยทุกภาคส่วนขึ้นอยู่กับ ประชาชนไทยเองการเสียสละของประชาชนไทยปัญญาความกล้าความเสียสละของประชาชนไทยที่กล้าที่จะมาล้อมรวมพลังกัน นะแสดงความจริงออกไปว่าสิ่งใดเป็นสิ่งดีสิ่งใดเป็นสิ่งไม่ดีเราจะสนับสนุนสิ่งที่ดีเราจะต่อต้านและก็ปราบสิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นถ้ามารวมพลังกันมากเท่าใดเท่าใดจะมีผลต่อท่านที่กำลังทำหน้าที่อยู่ไม่ว่าอยู่ชายแดนหรืออยู่ในเมืองมากเท่านั้นเท่านั้นท่านเหล่านั้นที่เป็นคนดีท่านจะทำหน้าที่ของท่านอย่าง สุดความสามารถเลยอันนี้แหละนะ แล้วก็จะมีพลังความดีคุ้มครองท่านเหล่านั้นด้วยนะพลังความดีที่จะคุ้มครองท่านเหล่านั้นด้วย นั้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติคนชั่วจะถูกปราบ คนดีก็จะเข้ามา บริหารประเทศให้อยู่เย็นเป็นสุขนะความชั่วความเดือดร้อนเลวร้ายก็จะถูกปราบไป กำจัดไปนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ปราบฤทธิ์ของความชั่วไปความดีจะถูกส่งเสริมขึ้นมานั่นแหละบ้านเมืองเราจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะที่จัดสรรเวลาได้นะท่านใดที่สะดวกจัดสรรเวลาได้มีปัญญามีความกล้ามีความเสียสละและจัดสรรเวลาได้นะก็ขอเชิญชวนมาหลอมรวมพลังกันที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิณที่นี้ณที่แห่งนี้ตอนนี้มีประชาชนมาเยอะแยะแล้วนะกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเป็นลำดับนะทั่วประเทศเลยตอนนี้มารวมพลังกันก็ขอเชิญพี่น้องมาร่วมมารวมพลังกันนะเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของประเทศชาติของเราเพื่อความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยของเรานะเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของทุกชีวิตครับเป็นกำลังใจกับทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สำหรับท่านที่มาไม่ได้นะช่วยเชียร์ช่วยแชร์นะท่านที่มาไม่ได้นะช่วยเชียร์ช่วยแชร์ช่วยสนับสนุนตามที่ท่านสนับสนุนได้กันแล้วกันนะครับก็เป็นบุญกุศลโลกกันเช่นเดียวกันขอบคุณครับ
ขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ